สวัสดีครับผมในคลิปนี้ก็อยู่บน Discord นะครับบนคอม ผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับ ปิดแสดงเกมที่เราเล่นตรงนี้นะครับอ่าเฉพาะบางเกมนะครับ โดยที่เราไม่ต้องปิดทั้งหมดนะครับ วิธีการทำนั้นไม่ยากมาดูกันเลย อย่างแรกนะครับ เมื่อเพื่อนๆอยู่ที่หน้า Discord แบบนี้แล้ว ให้สังเกตตรงที่ปุ่มรูปฟันเฟืองมุมซ้ายล่างตรงนี้นะครับอ่าจิ้มลงไปหนึ่งที จากนั้นในแถบเมนูทางด้านซ้ายตรงนี้นะครับ ให้เลื่อนลงมาทางด้านล่างเลยครับผม ให้ไปในส่วนของ Activity Status ตรงนี้ที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดง
Okay.
แล้วก็ในตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆหาชื่อเกมที่เพื่อนๆไม่ต้องการแสดงให้คนอื่นเห็นนะครับ อย่างเช่นในตัวอย่างเนี่ยผมไม่ต้องการให้แสดงตอนนี้ผมเปิดเจ้า Photoshop อันนี้นะครับผมก็ให้เอาเมาส์ไปชี้นะครับ และเขาจะมีรูปกากบาทขึ้นทางมุมขวามือแบบนี้ ให้กดไปที่รูปกากบาทนั้นได้เลยชึบแบบนี้นะครับผม ถ้าเกิดอยู่ทางด้านล่างก็เอาเมาส์ไปชี้มันก็จะขึ้นกากบาทเหมือนกันนะครับแบบนี้เมื่อทำตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดที่กากบาทมุมขวามือตรงนี้ได้เลย เพียงเท่านี้นะครับ ต่อให้เราเปิดเกมหรือโปรแกรมไว้นะครับ Discord ก็จะไม่เอามาแสดงที่ใต้ชื่อของเราแบบนี้นะครับ โอเค ลองนำไปทำกันดูนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ